ลาก่อน ไปดูเอ็ดออฟตอนอีกแล้วกาแฟไปดูหนังโรงอีกแล้วกาแฟ
เมื่อกี้กูสาดดวงคดีนี้เนี่ย
คือวิ่งมึงตีฟลักชนะกูตีฟลักก็ชนะใช่ไหมมึงแกตีฟลักก็ชนะแล้วโหป่าแม่งโหดกว่าเยอะเลยอะป่าเก็บมึงให้กูบ้างเถอะเก็บไว้ให้กูบ้าง
อะไรวะ ป๋า ป๋าผู้โปป๋าผู้โปใช่ไหมกับกูผู้ผู้เป็นหนี้เยอะส่วนกาแฟ
ก็ข้างล่างไง
เป็นนี่เยอะ
ผู้ติดหนัง
กูติดหนัง กูนี่กำลังกำลังลุ่มลุ่มดอนอยู่กูลุ่มลุ่มดอนอยู่ใช่ไหม
กูอะไรไปว่าเป็น movie viewer
เป็นนักดูหนังกูนี่ลุ่มลุ่มดอนดอนเลยเนี่ย เป็นฝรั่งเป็นไอเป็น
เรียกแล้ว movie viewer ปากกัดตีนถีบ
อากาศที
โซนูอ่าทรงทรงทรงอะไรวะทรงทรงผมเท่แต่เป็นนี่
เป็นนี่ไอเนี่ยดีสุดแล้วไอเนี่ยไอเกตเนี่ย
เดี๋ยว
ชีวิตป๋าแม่งดีสุด
ดีสุดแล้ว
เฮ้ยกูอยากไปดู
แล้วอะ
trailer มั่ง
เอาเหรอ
เออ เอาดิ
ถ้าตีก่อนชนะไม่เหรอตีได้ก่อนชนะนะกูว่าตีได้ก่อน
ไม่อะถ้าต่อให้สไตร์ก็ไม่น่าเข้าเต็มๆอะ
status มันโหดอยู่นะ
แต่มันก็
ว่าไงป๋าป๋าก็ชนะ
status
โอ้ยสี่สี่ไว้เยอะอยู่
อยู่แล้ว
damage ป่าเยอะกว่าไง
ไล่ไกล
ไม่แน่แต่เฮ้ยมันหลบเก่งนะ defense
โอ้
เตะ
ลงไปห้าสิบ
โอ้ฟาดส่ง
โอ้โหเหลือเฟือ
ไหวว่าป่าสามสี่แล้วก็ไหวถ้ามันตีอย่างเงี้ย
แต่กูเห็น speed แล้วแบบ อื้อหือ
ตีไปก่อน strike เลยทั้งนั้น strike เลย
เออว่ะสี่สี่โคตรเยอะเลย
strike เลยทั้ง strike เลยเออ
ใช่
strike ไปเลย defense เห็นไหมเข้า
ได้ว่ะ
มิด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 
เข้าเข้า
โอ
เรียบร้อย
อุ้ยช้นะด้วย
ย
อุ้ยเห็นไหมพอไอ้ป๋าบอกมันจะไปดูหนังโรงไม่เคยได้ไปดูอ่ะ
มึงยอมให้กูไปดูหนังอ่ะ
แม่งลุ่งว่ะแม่งลุ่งสุดเลยอะ
เรื่องสุดเลยอ่ะป๋า
กูอยากไปดู trailer ซะหน่อยมึงก็ไม่ให้กูดู เพื่ออะไรวะ
แล้วแม่งเก่งด้วยนะแม่ง โอ้ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆไอ้ป๋าแม่งโหดชิบหายเลย นักเวทไอ้ไอ้นักดาบงี้แหละแรกๆแต่พอแรกๆเสร็จมันเก่งเรื่อยๆนะช่วยไม่ได้จริง ได้ไปอีกเมืองแล้ว
หล่อเหลือเกิน
สุดยอดเลยหล่อเหลือเกินกูยังตีไม่จบเลย
ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
กูยังไม่จบเลยถ้ากูได้ทีหลังกูก็ตายอีกอะทีเนี้ยลักษณะแล้ว
กู อะไรวะอะไรมึงอย่าไปโทษนั่นไง
เรียบร้อย
เดคลาเดคลาอันโท
ว่ากูว่ากูยอม ว่ากูยอมแพ้จะดีไหมเนี่ย ถ้ายอมแพ้กูแถวนี้
สามสิบ
แถวแถวนี้มีมีโบสถ์มีโรงแรมใช่ไหม
มี
แต่กูจะเข้าได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มีตังค์เนี่ย
เออก็มีตังค์แต่ถ้ามันขโมยไปก่อนทั้งนั้นนะ
แล้วมึงมึง มึงซื้อไอ้นั่นไปแล้วหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ก็จริงใช่ไหม
เออ
อื
เคาน์เตอร์ไหมล่ะ
ม
อย่าอย่าเคาน์เตอร์
แต่มันคงไม่ทำอะไรอยู่ดี
มันต้องยิงเวทกูว่ามันยิงเวทอยู่แล้วล่ะกูว่ามันแซ่บแน่ๆงั้นกูยอม
มันแซ่บแน่ๆ มันใส่ฟ้าฟาด
มันมันแดคูล่าอันโทแน่
ไม่เอากูยอม ไม่เอา I fucking give up กูยอมแพ้ดีกว่าไม่เอาไม่เอาอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
ๆแม่งบอลในเฮียนี่โหดสุดใช่ไหม
อ๋อได้
เอาเวทไปเอาเวทไป อยู่แถวนี้แหละ
ทรงผมเป็นหนี้ ทรงผมเท่แต่เป็นหนี้
ไอ้
โอ้ย
ผมเท่ครับแต่ผมเป็นหนี้
ชีวิตเนาะชีวิต ไปตีบอสแล้วได้บอสแล้ว โอ้โห stat พอกันแล้วแต่ว่า
รู้ว่าเสียงแต่คง
เสี่ยง
คงต้องขอลอง
ต้องขอลอง
ลองเออ
รู้ว่าเหนื่อยแต่
Lizard Man
อ๋อไอ้กิ้งก่านั่นน่ะ
Lizard Man กิ้งก่ายักษ์ วินจะจะจะไปดูหนังลงไหมครับมาดูกันครับเรียบร้อย แต่เรื่องหกสิบเนี่ยเรื่องมันน้อยนะโดยรวมแล้ว มันเพิ่มมัน
โอ้ยชนะแล้ว
buff damage ปะ buff buff ป้องกันเว้ย
ชนะแล้ว
buff เอส
อ๋อ
พี เว้ย buff การหลบ
บัฟ บัฟหลบ
โอ้ชนะแล้ววิน
นะแล้ววินเอ้ย
ยิงเวทสินะ
strike ไปเลย ยิงเวทเออยิงเวทได้
ยิงเวทเลยเออ
แล้วมึงมา strike ทำไมเนี่ย
หลอกล่อมัน
อ๋อโอเคครับ
ว้า
ตายอ๋อ ไอ้มันขึ้นกันอยู่สองคนเลยกูพวก
กูไม่รู้
กาแฟมันไม่ขึ้นวะ
มึงต้องหลอกล่อเพทูมึงเว้ยจริง บอกจะยิงเวทเนี่ยไม่ได้แดกกูหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนตอนอะไรวะเมื่อเมื่อกี้ที่กูเล่นกันรอบก่อนอ่ะกูถือจอยสอง รอบนี้กูถือจอยหนึ่ง
จอยหนึ่ง ไอ้ไอ้จอยหนึ่งจอยหนึ่งนี่มันไม่ค่อยดีเนี่ยจริงว่าจอยหนึ่งนี่มันเป็นตัวเป็นตัวสวยเนี่ยกูว่า
เออ
จอยหนึ่งตัวสวยเนี่ยไม่ได้โม้
เย้
อ่ะกูยังดูกู
จะดูละ
นอนต่อไป
ยังดูหนังต่อไป
ต่ออยู่
เดี๋ยวดูอเวนเจอร์เอทออฟบูตอนเว้ย
มึงจะดูให้ครบทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ทำไมหนัง อารมณ์แบบทำไมหนังมันฉายเร็ววะ
เฮ้ยมึงอย่าลืมนะเว้ยคนที่เข้าไปดู Stand by Me ก่อนนั่นมันกู
เฮ้ย ป๋าป๋า
ฮะ
First Blood นะ
ป๋าได้ข้ามเกาะแล้วเหรอ
กูลอง test ดูเฉยๆไหนๆกูกูอยากดูหนังโรงไง
อ่าจ้ะ ขี้เกียจเล่นว่างั้นใช่ไหม
ขี้เกียจ
อยากพักมั่ง
เวลแปดโอ้้ต้องดูต้องดู
โอ
stat stat ด้วย stat stat เผื่อ stat มันต่ำกว่า
ไอ้ stat เท่าไหร่ถ้าเป็นไส้เดือนลำบาก
อ๋อเท่ากันเท่ากัน
โอ้ยตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย
เจ้าข้าพ่อข้า
เจ้าข้าโมคา
ชนะอีกแล้วว่ะป๋า
strike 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 ชนะแน่นอน strike ทีเดียวถ้าเกิดมันเข้าถ้าเกิดเข้าชนะมึงก็ pickpocket ทั้งนั้น pickpocket ดีแน่จริงอ่ะ
เออพี่โปเกตเลย
โอ้พี่ว่าแกทำอะไรได้วะ
ขโมยตังค์
เออไม่
เออจะได้มีตังค์ใช้ไงป๋า
มึงอยากตายไหมเหรอ
เออใช่
ก็ pickpocket ไปดิ
เออ
strike จริงด้วยโอ้โห
ได้แล้วได้ดูหนังโรงแล้ว
มันบอกกูโดนหลอกจนเบื่อไอ้ควาย
เตะเสยเรียบร้อยเออ
เจอดอกคิก
ลาก่อยโอ้โ
นี่น้อย
โอ้โห
ห
นางฟ้า
ชีวิตตื่นเต้นดี
ดูเธอเธอไปดูเรื่องอะไรอ่ะ
เอกเอาบุตอง
จ้าขอบคุณครับเรียบร้อยลาก่อนสองร้อย
เจ้าข้าพ่อข้าข้าตัวข้าล้างแค้นสำเร็จแล้ว
ไอ้ fucking is time out หนึ่ง turn โอเค
กูยาวๆไปสินะเนี่ย
ไม่ต้องอ้อมึงอ้อมึงคืนนี้ใช่ไหมโอเค
เออใช่ turn turn นี้กูเกิดละ
ไม่ยาวหรอกพี่วินแป๊บเดียวไอ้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 กาแฟเกิดแล้ว Lizard Man อีกแล้ว
ชิบหาย
ตัวเมื่อกี้แหละ
เจ้าข้าพ่อข้า
เจ้าข้าพ่อ
ชิบหายแล้ว
เจ้าข้าโมคาอีกแล้ว
เจ้าข้าพ่อข้าอีกแล้ว
The Return
ยิงเวทไปเถอะชนะอยู่แล้ว เวทมึงแรงจะตาย pickpocket
กู
magic guard ก็แค่ไม่ได้ตังค์เฉยๆไง
เห็นไหมกูรู้มุก เห็นไหมกูรู้มุกมึง
กูไม่ตายด้วยกูไม่
ไม่ตายด้วย
กูไม่ตาย
ตายด้วย
Attack Defense ปาบเข้าไป
รอบนี้โดนแล้ววะ
ห้าสิบ
โอ้เยอะว่ะ
ทนไหวได้ทนได้ทนได้อีกรอบหนึ่ง
ทนมือทนตีนได้
ทนได้อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวไม่แต่เหมือนจะสไตล์
อือฮึ สไลด์ใส่ก็เรียบร้อยตอนนี้ป๋าดูเอลโบตอนอยู่
ใช่สนุกดี
อือฮึ ดูเรื่องอะไรป๋าหรือดูคาเมนไรเดอร์ปะทะเจ็ดยอดมนุษย์ไอ้มดแดงอะไรป่ะ
ดูจนเบื่อแล้ว
คาเมนไรเดอร์ปะทะหนุมานอะไรเงี้ย ไอ้มดแดงหนุมาน
แล้วกูมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย
เยอะอยู่
ไม่ดูมันไม่รู้เหมือนกันต้องจริงต้องเช็คก่อนบ่อยๆ
เช็คไม่เท่าไหร่มึงกลัวเหรอมึงมึงไม่ซื้ออยู่แล้วไม่เหรอ
ใจมึงกราบปล้นใช่ไหมออกอุ้ยออกเวลหก
เฮ้ยไม่ไม่มาเจออย่างนี้ด้วย
ลาก่อย
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่อาจจะหลบได้ก็ได้อาจจะนะ โอ้โห damage สามสามสามสิบมันตีก่อนมึงตายอ่ะเรียบร้อย
<laughs> ลาก่อย
โอ้ยกลัวอะไรแม่ง speed เยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกาแฟก็หลบได้
เออ สไตล์ด้วยโอ้โห
อะไรวะ กูเพิ่งมา
เฮ้ยเอาเจอยังไม่ฉายเว้ย กูรอกูด้วยกูเข้าโรงด้วย
ทำไมตายอีกแล้วกาแฟ อ๋อเป็น buff ให้ลูกน้องด้วยเพิ่มเลือดให้อ๋อดิสัตแมนเพิ่มเลือดอ๋อ เรียบร้อยติดคุกกูฟื้นแล้ว
ไม่อะไร อารมณ์แบบลมบ้าหมู
ไวแอนอ๋อต้องไปที่เบลนี่ไงนี่ต้องไปที่อันนี้เบลใช่ไหมตรงไหนวะเมืองไหนวะเมืองไอ้ป่าป่ะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ลองดู
เมืองไหนวะ
เมืองกูเปล่า
เบลมันเมืองไหน
อันนี้มันโซนเอเชียไงใช่ไหม
ไม่รู้สิ
ถ้าจำไม่ผิดที่เกียวแพรบอกมันคือแผนที่โลกอันนี้โซนเอเชีย
เหรอ
อ่า
ตอนนี้ซูมออกได้นิดนึง
แต่มอง
มองไม่เห็นวะ
แต่ก็มองไม่เห็นอยู่ดี
แล้วเมืองที่กูต้องไปเป็นเมืองไหนวะ
น่าจะประมาณ
อูล่า
แถวบนบน
อยู่อยู่อีกเกาะนึงป่ะ
โอกา
ไปเกาะโคตรอันตรายเลย
ไม่ก็ก็เดี๋ยวค่อยไปส่งทีหลังก็ได้ไงไม่รีบอยู่แล้วเล่นไปเรื่อยๆ เมืองมันอยู่ไหนวะมันมีวิธีดูเมืองไหมเนี่ยดูแบบว่า ทั้งหมดเมืองทั้งหมดอะไม่มีเว้ย
ไม่กูหากูหาหนังลงอ่ะคือได้คุณล่าสองไปดูภาษาฟ้าแลบ
ตาตาเดี๋ยวดิ
ฮะ
วิวลองลองลองกลับมาวิว
Data งี้นะเออ Data งี้ป่ะ อ่า local item has star introduce battle setting
น่ะ น่ะน่ะ
info town
เท้าเท้าละ
นี่ไง เออเอออ๋อ ไม่เห็นมีเลยเบอ๋อ
น่ะน่ะเบลลี่
นั่นเหรอโอ้ยกว่าจะไปถึงไอ้บ้า
แม่งวางยาอะไรน้อง
อีน้องนั้นวางยากูแล้วไม่เป็นไรกูกูโดไว้ก่อนแล้วกันนะงั้น
ยังฮะกาแฟไปดูแดคูล่าเพราะความดูแบบสายฟ้าแลบอันเนี้ยดูแอนเอแอดเวนเจอร์สองอ่ะดูเร็วกว่าปานพายุดูเร็วกว่าพายุ
ดูเลยปรับพายุหมุน
กูว่านะ กูว่านะกู
ตังค์ไม่พอไอ้เหี้ยโอ้เซ็ง
กูว่านะกูลงไปกินข้าวแล้วกลับขึ้นมากูถึงจะได้เล่น
ตัง
จะรีบกินไปไหนกินพร้อมกันแด้
ตังกูไม่พออีกแล้วอ่ะ
สามร้อยเลยนะ
สามร้อยเลยอ่ะ โอเคกูกลับก็ได้ แล้วกูจะเอาไงต่อดีว่าชีวิตกู ไม่รุ่งจริงตอนนี้บอกตัวกูไม่รุ่งจริงนะเนี่ย
เดี๋ยว
พี่วิน
กู
โอ้ยมอน
ต่อครับ
กูกูดูหนังอยู่อะ
เลือดเต็ม <laughs> หนังยาวเลย
หนังยาวเลยกาแฟแม่ง
เสือกเสือกขึ้น Grim Reaper อ่ะกูเพิ่งเกิดเมื่อกี้แล้วกูก็ตายอีกแล้ว
อัตไรดีเฟน
อะไรวะ
โจกระต่ายโอ้โห ไม่กูไม่มีโอกาสได้มาสู้ยี่บ้างเลยวะไม่กูโดนทีเลยกูต้องโดนไอ้พวกเจอพวกไม่กูต้องสู้พวก magic ด้วยกันอ่ะจะว่ากูควรจะลงมาข้างล่างมากกว่านะข้างล่างนี่มันไม่ค่อยมีพวก magic อ่ะมีแต่พวกตัวตีธรรมดาอย่างเดียว
อืม แม่งไปยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะวินอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
จะรีบไปไหนวะ
โอ้ยเหนื่อย เกตก็ยังคงนอนลง Weekly Ranking เย
เย้
้ เงินทั้งหมดติดลบ
ติดลบมหาศาล
ส่งผมแม่ง
มี salary ขึ้นไปโบนัสให้ป๋าอีก
เออ
มีเมืองสองเมืองตังขึ้นมาโห
โอ้ยวินที่หนึ่ง
โอ้โห โอ้โหไฟสุด
เฮ้ยคนเป็นหนี้ขึ้นที่หนึ่งได้ไงวะ
<laughs> มันมีเมืองไง
เดี๋ยวแต่มันเอาเงินมาใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มึงต้องกลับเมืองให้ได้ก่อนไงเข้าใจป่ะ มึงกลับเมืองได้ มึงจะได้เงินจากเมืองเข้าใจไหม
มันได้ไม่เท่าไหร่ไงแต่มันไม่ได้แข่งคือเมืองเมืองนี่คือราคาเป็นหมื่นเลย
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
งั้นมึงก็ลุ้นเองกันกาแฟอย่าทับสายกาแฟ ขอบคุณครับ
กูยังหากาแฟเลยแม่ง
<laughs> ออกออกมาแม่ง
ออกมา
ออกออกมาแม่งโดนแซะออกมาแม่งโดนหมุนตายอะไรเงี้ย
ต่อไปมันจะโดนอะไรตายอีกวะพายโดนโดนคลื่นตายไปเนี่ยฮะ
แม่งไม่รอดอะไรเงี้ย ตายตลอดกาแฟ
เบื่อเบื่อยังกาแฟดูหนังเบื่อยัง
Spinner ดูหนังเบื่อยังกาแฟ ป่าแม่งกูฆ่าสักรอบนะกูขอเวลหน่อยนึง
แม็ก
เดี๋ยวกูกูเอา
ฆ่าแล้วมันได้เวลอะ
ได้นะ ได้แล้วก็ได้ขโมยของด้วย มั่งไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห ได้เก้าเยี่ยม ตามสบายเลยมึง กูจะลงมาข้างล่างแต่กูอยากไปซื้อเวทก่อนนะ แต่กูไม่มีตังค์แค่นั้นแหละทำไงดีวะ
กูต้องไปซื้อเวทด้วยว่ะไอ้ skill ที่มีอยู่แม่งโคตรเบาแต่กูไม่มีตังค์เหมือนกันนี่หว่า
ใช่ ใช่ นั่นแหละไม่มีตังค์ไม่มีตังค์หมดเลย
ทุกคนไม่มีตังค์ แถมวินเป็นหนี้ด้วย
จะกลับเมืองก็กลับ
เอาจริงกับปะ
ไม่
ใครรวยสุดเนี่ยตอนนี้ไอ้ป๋าใช่ไหม
อ่ะฮะ
เออมาปล้นดิ
มึงรวยสุดไหมเหรอ
กูจนสุดกูเป็นหนี้
ไอสินทรัพย์ทั้งหมดนะมึงเยอะสุดเยวิน
แต่ตังตังติดตัวมีไม่ถึงพัน
ใช่
แต่วินติดลบ
เหมือนเหมือนคุณเท่าแก่น้อยอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ
อ้าวไม่อยู่ตรงนี้เหรอ
เงินติดลบ เอ๊ะจะเอาไงกูจะกลับเมืองไงดีวะแม่งกลับยากซะด้วย ตึง Lizardman อีกแล้วนายจะได้ป่าโหดจะตาย ตึง ตึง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 ไป กัน ปาบเข้าไป เสียสี่สี่โอ้โหก็แรงกันนะ
แรงที่ขาดแมนตีโคตรแรง
ไป ไป ไปเรียบร้อย
ป่าแม่งสะกิดเอาแม่งยังเข้าอ่ะโคตรเยอะ
โหดไง ก็บอกแล้วว่า Warrior มันโหดแรกๆอยู่แล้ว เพราะ damage ตีมันเยอะอยู่แล้วไง นักเวทนี่ต้องมาพะวงเรื่องนู้นเรื่องนี้อีกเนี่ย เข้าร้านตอนนี้ก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห ชิบหายแล้ว ได้หนึ่ง
ก็ก็ดี
จะจะไปตีทางขวาก็กลัวจะไม่รอดอีก
ด้านซ้ายเงินใช่ไหม
อืม ไม่ด้านซ้ายไปอัปเกรดเมือง
อ๋อ
อืม ต้องเปิด auto ในการเลือก
คิดหนัก
คิดหนักเลย เอาปะไปดูหนังโรงก็ได้ปะ
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
ไม่เสียแล้ว
เอาเบลสอง
พิกซี่
พิกซี่มันก็ยิงเวทไม่เข้าเหมือนกันนะ
สายเวท เดี๋ยวมันเจอสลี
พิกซี่ก็สายเวท
จะว่าไป
ปปี้อ่ะสลีปปี้ปุ๊บหลับยาวเลย
หลับยาวเลย
มันหลับในหลังลงเลย
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ย
Magic Guard ไว้ก่อน อ้าวแม็กเสือกตีกูซะงั้น
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
เอาสตาร์ฟาดแอร์ไม่
อืม อุ้ย
ไม่ตายตาย
ตาย
สวย
เอา
ศ
ศูนย์
ศูนย์หูนู
นย์สนุกเลยทีนี้
งั้นกูก็ฟันมันนี่แหละ ไม่ต้องพูดมาก
โอ้โห
เอพีชาร์จมึงกันทำไมอีเวทดอกเรียบร้อย อัพเถอะ อัพเถอะ
ก็เดี๋ยวมึงก็ห้ามอ่ะ
อัพ อัพ ต้องอัพนะ อัพไหม ไม่อัพไออัพ โอ้ย รอดแล้วกู
เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่ม
พังงาดพังงาดพังงาด Magician level สองอ่า
ของกูเริ่มไปหมดแล้วนะก็
ออกมาก็ตายออกมาก็ตายหมายความว่าไงวะ
เปรี้ยวดีนะไอ้ควาย
พังงาดแล้วกูกูพังงาดแล้วอย่าจังหวะนี้กูพังงาดแล้ว ตีบอสอีกแล้วเหรอ
ดีเหรอ
ก็ไหวนะแต่ว่าเวทมันสูงกว่า เอ้ยเอ้ยไม่ดีไอ้วินเวทสูงกว่าแต่บอสตีแรงกว่า อ่ะซัดเลย
สุดแล้วแต่
ก็ถ้ายิงเวทเข้าก็ชนะ
อืมก็จริง
อารมณ์แบบ เขาเขาอยากเป็นที่หนึ่งอ่ะ
อือฮึ
เขาแบบเอ่อตำแหน่งตำแหน่งล้างล้างล้างหัวไว้อะ
เรียบร้อยลาดอีกแล้ว Attack Defense ป้าบไม่ตาย หกสิบ กันได้อีกรอบหนึ่งอ่ะก็กันได้อีกรอบหนึ่งอ่ะ ขโมยตั้งกัน ยิง ดูตังมาเท่าไหร่
ไม่รู้
หกสิบหกบาท บอสเป็นไงไม่ตาย
ตาย
โอ้โห
รอบเหมือนเดิมรอบหน้าเอาให้ได้กาแฟยังคงรับ <laughs> ยังคงดูหนังลงต่อไป ติดเข้าไปสวมรอย ไม่ทันแล้ว
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
อ๋อไม่ยุ่งไปนู่นเลยไปซ้ายเลยก็ได้
ซ้ายไหน
นี่ไงเกาะเนี่ยเล็กๆ
เกตบอกไม่อยากสร้างนี่อะพวกระดับสูงเหมือนกัน
อารมณ์แบบ อันนี้อันเนี้ยกับอันเนี้ยคนละเหวเลยเนี่ย
ใช่คนละเหวเลยอ่ะ
แต่แบบแต่ตรงนี้เนี่ยจุดเชื่อมเนี่ย
จะเชื่อมันจะเป็นตัวแค่ไหนวะชายอยากรู้
น่าจะอยากรู้เหมือนกัน
ไปจริงเหรอ
อยากรู้หาเลยป๋าลงลงดีกว่า
อุ้ย ปาไปดูหนังแล้วใช่ไหม
ป่าได้ดูหนังแล้ว
บอก
โอ้โห Thunder Lizard ด้วยโหสัตว์
ต้องสไตร์แล้วล่ะป๋า
เรียบร้อยยอมจ้า give up เถอะ
แต่ตายที่อะไรกู give up ดิ
เคาน์เตอร์เลย
กูขอยอมแพ้ครับ
ลาก่อยอย่าทำหนูเลย
ไปทำหนูเลยครับหนูจะกลับแล้วค่ะ
พีทีโคนลำเลยโอ้โหพันหนึ่ง
เอาไปพันหนึ่งอ่ะ
ยอม
อือฮึ
เฮ้ยช็อปเริ่มมาช็อปเริ่มมา
อ่าตังกูมีเจ็ดร้อย มันก็ไม่น่าจะช่วยเฮียอะไรได้ตอนนี้ อยากเจ็บโอ้โหได้หกซะด้วย
โอ้ไกลเลยแต่ก็ไปไม่ได้
ไปไหนไม่ได้ item shop ไปเข้าบ้านใครก็ไม่รู้
ไปไหนไม่ ได้ บาน
มึงเออมึงเก็บช่องนั้นอะ
ช่องไหน
นั่นอะขวาเออหน้าประมาณเวลห้า
เนี่ย เหรอ
อืม
อ่ะเอาเชื่อมึงก็ได้อ้าวกดผิดขอโทษ กูเป็นคนเชื่อคนง่ายนะ เวลหกด้วยเว้ยชิบหายละ
ไมโครแคสตัวอะไรวะ
อ่ะน่ะเกินไปหนึ่งอัน
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
เห็ดเหรอเห็ด
เห็ด
อ๋อ
โจทย์ใครวะ
เฮ้ยไม่ใช่ตัวกูกูกู
ตายเลย
ยิงเวทที่
กูชนะ กูชนะทุกรอบอย่ามา
มันจะตายเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจไงกูอยากได้เวทก่อนไงตอนนี้เข้าใจป่ะ
ก็เลเวล เลเวลหกมันไม่น่าจะทีเดียวหรือเปล่า
หรือเปล่าไม่ตายจริงด้วย
ไม่ตายจริงด้วย poison แน่ๆ
poison เหรอ อ่า
เรนเรนเรนมันก็ไม่ไม่น่าจะแรง
นั่นดิ
กูว่ากันปกติดีกว่า
การปกติเหรอ
อ่ะฮะ attack จริงด้วยโอ้ยเกือบแล้วโอ้โอ้
อ่า ทุกคนแม่งมีความเป็นโจรหมดยกเว้นมึง
ยังไม่กาแฟ
อารมณ์แบบงอ
ว้า ความสามารถสูงกันทุกคนเลย
งอ
งองอ
งองอแล้วกูงอ
งอ
เรียบร้อย
แล้วกูงอแล้วกูดูหนังโลงไอ้สัตว์
โอ้ ย สปิน
สปินไล่ลาว
ทุกคนมีความเป็นโจรหมดยกเว้นมึงไอ้ควาย
สุดยอด
โอ้ย
งอ
เรียบร้อยคลอเมืองไปอีกหนึ่งเมืองกาแฟกูเครียดเลยกาแฟ ออกมาก็ตายออกมาก็ตาย
เอา อะไรต้องมี
วันต้องมีสักวัน
เฮ้ยกาแฟมันกลายเป็นจอมมารมาไล่ข้าวก่อนนะไม่บอกไปก่อน
โอ้แล้วแต่มัน
เออเกิดแล้วเอาไป
ไม่อยากทำ
มึงสร้าง มึงสร้างดีเอาไว้มึงก็เตรียมต้องใจแล้วกันมีตีรอลมเพียบ
ไปเดินทางกันต่อ สาม ไปลงทะเลต่อไหม <laughs> ตีบอสเลยไหม
ลงโลงอีกเดี๋ยวตีบอสอ่ะ
ลงทะเลก็เจอไอ้เมื่อกี้ก็เปล่า
กูกูว่าทะเลยากไปว่ะกาแฟ
มึงเจอแซปนะ
ไม่มันเวลเท่าไหร่นะ
เวลสี่เอาเวลไปเท่ากูนี่แหละ
เฮ้ย มันก็ไม่น่าจะตายง่ายขนาดนั้นแต่
แต่ แต่กูไม่มี
ก็ยังว่า
เลือดมึงน้อยอะกาแฟเลือดมึงน้อยอะ
ของ
มันไม่มีเวทไงคิดโดนโดนแซปมันเลยแรงไงมันไม่มีกันเวทไง
เออ
อ่าเนี่ยสู้พวกกายภาพเหมือนกันอ่ะมันได้เปรียบอยู่แล้วอ่ะ
เออมันได้เปรียบอยู่แล้ว
อ่ามีความเป็นโจร
เนี่ย
อ้อ
ขึ้นนะตบมือตบมือ
เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วก็ในไม่แปลกใจ
กลับมา
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง
อารมณ์แบบไม่แปลกใจมอนเวลหนึ่ง
มันหนึ่ง เป็นโคตรดีใจตีมันเวลหนึ่งตายอะไรเงี้ยโหดสัส
หลบการโจมตีมอนเวลหนึ่งได้โคตรเท่
อารมณ์แบบความรู้สึกเนี้ยกลับมาแล้วที่กูพังงาด
มันนี่ trickster อีกแล้วเฮ้ยขโมยตังค์ไอ้ป๋า
เออ
กูโดนไฟโดนไปพันหนึ่งยาวอะไรกูอะ
ฮะ
ขโมยตังกูไม่แหละติดลบอยู่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ ขโมยติดลบไปอ่ะ
ไม่นะกูว่ามันไม่ได้
ไม่รู้เอา defense บ้างละ
เริ่มไปดิฟเลย
เปลี่ยนอาชีพซะงั้นกาแฟกูเปลี่ยนอาชีพเถอะนะกูว่ามึงอ่ะไปเปลี่ยนอาชีพซะ
เก็บไว้ครบห้าแล้วเปลี่ยนอาชีพไหมงั้นนะ
เออ อาชีพอาชีพเวลอาชีพมันดูตรงไหนวะ
ไม่รู้เขามีเตือนบอก
อืม
มันขึ้นบอกใช่ไหม
เออมันขึ้นบอก
อัพไปแล้วกันนะตามสบาย
เริ่มเริ่มลงเลือดแล้วเริ่มลงเลือดแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มแบบ
หลังจากโดนไปหลายตีน
ลงอ้าโดนขโมยตังค์อีก
โคตร
สามร้อยโห ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ